สวัสดีครับสำหรับนายจ้างบุคคลธรรมดาที่เคยปวดหัวกับการขอจ้างแรงงานต่างด้าว หรือว่ากำลังจะยื่นเรื่องแต่ก็ยังงงๆว่าจะเริ่มยังไงดี วันนี้เรามีคู่มือฉบับเจาะลึกมาให้เลยครับ เราจะมาไขทุกข้อสงสัยให้เคลียร์กันไปเลย เคยเป็นไหมครับ เตรียมเอกสารไปอย่างดี ครบทุกอย่างเลยนะ มั่นใจมากว่ากิจการเราเนี่ยต้องการคนจริง ๆ แต่พอผลออกมาอ้าวคำขอโดนปฏิเสธซะงั้น หรือได้คนงานมาไม่ครบตามจำนวนที่อยากได้ มันก็น่าหงุดหงิดใจอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าคำตอบของปัญหานี้เนี่ยมันง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลย มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไป ใช่แล้วครับ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมด มันคือตัวเลขในบัญชีธนาคารของเรานี่เอง เอาละครับ เพื่อให้เราผ่านด่านนี้ไปได้แบบฉลุย เรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลย คือการลองสวมบทเป็นเจ้าหน้าที่ดู ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าเขาคิดยังไง การเตรียมตัวของเราก็จะตรงจุดมากขึ้นเยอะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในหัวของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีสูตรง่าย ๆ อยู่ครับ คือรายได้สุทธิที่หมุนเวียนในบัญชีของเราอะมันต้องดูสมเหตุสมผลกับภาระค่าจ้างของคนงานทั้งหมดที่เราจะจ้าง พูดง่าย ๆ ก็คือเขาต้องมั่นใจว่าเรามีปัญญาจ่ายค่าแรงให้ลูกจ้างได้จริง ๆ นั่นแหละครับ ถ้าตัวเลขมันดูไม่สมดุลกัน โอกาสที่คำร้องจะโดนปัดตกก็สูงมากเลย โอเค พอเราเข้าใจหลักการใหญ่ ๆ แล้ว ทีนี้เรามาลงสนามจริงกันดีกว่าครับ มาเจาะลึกกันเลยว่า สี่ กลุ่มธุรกิจหลัก ๆ ที่นายจ้างบุคคลธรรมดามักจะยื่นเรื่องกันเนี่ย เขามีเกณฑ์พิจารณาที่แตกต่างกันยังไงบ้าง มาเริ่มที่พี่ใหญ่ของวงการเลย กิจการเกษตรและปศุสัตว์ครับ กลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสขอจ้างคนได้เยอะที่สุดเลยนะ หลักการก็ง่ายๆครับ เขาจะดูตามขนาดพื้นที่ทำกิน หรือไม่ก็จำนวนสัตว์ที่เราเลี้ยง อย่างทำนาทำสวนยาง สวนปาล์ม ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่ต่อคนงานหนึ่งคน แต่ถ้าเป็นงานสวนผักผลไม้ที่ต้องใช้ความละเอียดมากกว่า ก็อาจจะได้ที่ สองถึงห้า ไร่ต่อคนครับ และนี่คือชุดเอกสารที่บอกเลยว่าชี้เป็นชี้ตายสำหรับสายเกษตรเลยนะครับ ที่ดินต้องมีเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้อง แล้วก็ต้องเป็นชื่อของเราด้วยนะ ถ้าเช่าที่เขามาก็ต้องมีสัญญาเช่าที่ติดอากรสแตมป์เรียบร้อย และที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเรามีสมุดทะเบียนเกษตรกร หรือที่เรียกกันว่าเล่มเขียว มายืนยันด้วยนะ โอ้โห อันนี้จะเหมือนตัวทองเลยครับ มันช่วยการันตีว่าเราเป็นเกษตรกรตัวจริงทำให้คำขอของเรามีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย มาต่อกันที่กลุ่มที่ สอง ที่หลายคนบอกว่าเป็นกลุ่มปราบเซียนเลย นั่นก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างครับ เหตุผลหลักๆ เลยก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะกังวลเรื่องความไม่แน่นอนของงาน ดังนั้นหลักๆ แล้วเขาจะอนุมัติตามสัญญาจ้างที่ยัง active อยู่เท่านั้น แล้วก็มักจะมีเพดานคร่าวๆ อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า คนครับ ถ้าต้องการมากกว่านี้จริง ๆ ส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำให้ไปจดทะเบียนเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนไปเลย จะน่าเชื่อถือกว่าเยอะครับ สำหรับพี่น้องผู้รับเหมา เอกสารชุดนี้คือต้องมีนะครับ หนึ่ง คือสัญญารับเหมาที่ยังไม่หมดอายุ และต้องระบุมูลค่างานชัดเจน เพื่อพิสูจน์ว่าเรามีงานในมือจริง ๆ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แผนที่ที่ระบุพิกัดของไซต์งานแบบละเอียดละเอียด เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เพราะเจ้าหน้าที่เขาต้องสามารถลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน้างานจริงได้นั่นเองครับ
กลุ่มที่ สาม ครับ ร้านค้าแล้วก็กิจการพาณิชย์ต่างๆ อย่างเช่น ร้านอาหาร ร้านขายของชำอะไรพวกนี้ กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะอนุมัติตามความเหมาะสมของขนาดร้าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า คนครับ และหัวใจที่สำคัญที่สุดของกลุ่มนี้เลยนะ คือ Statement หรือรายการเดินบัญชี ที่ต้องโชว์ให้เห็นชัดๆ เลยว่า ร้านเรามีเงินหมุนเวียนเข้ามาเพียงพอที่จะจ่ายค่าจ้างลูกน้องได้จริง ๆ
สำหรับเจ้าของร้านค้า เอกสารที่เหมือนเป็นใบเบิกทางเลยนะ ขาดไม่ได้เด็ดขาดก็คือใบทะเบียนพาณิชย์ครับ ถ้าไม่มีใบนี้นะ บอกเลยว่าโอกาสผ่านแทบจะเป็นศูนย์เลย นอกจากนี้ก็ควรจะมีสัญญาเช่าร้าน แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ รูปถ่ายที่เห็นหน้าร้าน เห็นบรรยากาศร้านมีลูกค้าเพื่อยืนยันว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีอยู่จริงและเปิดดำเนินการอยู่จริง ๆ ครับ
และประเภทสุดท้ายครับ คืองานในครัวเรือน หรือที่เราเรียกกันว่าคนรับใช้ในบ้าน กลุ่มนี้เกณฑ์ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับ ปกติแล้วเนี่ยหนึ่งทะเบียนบ้านจะขอได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม คน แต่มันมีข้อยกเว้นที่สำคัญและน่าสนใจมากครับ คือถ้าในบ้านมีผู้ป่วย ผู้สูงอายุ หรือผู้พิการที่ต้องการคนดูแลเป็นพิเศษ เราสามารถใช้ใบรับรองแพทย์ ไปยื่นเพื่อขอโควต้าเพิ่มได้อีก หนึ่งถึงสอง คนเลยนะ ซึ่งอันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ
มาถึงส่วนที่ สาม กันแล้วครับ นี่คือไพ่เด็ดทางการเงิน หรือเป็นกลยุทธ์ที่จะช่วยให้เราสามารถขอจ้างคนได้เยอะขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะใครที่ตั้งเป้าไว้ว่าอยากมีทีมงานเกิน สิบ คนขึ้นไปนะ ส่วนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ มีเอกสารแค่ สอง อย่างเท่านั้นครับที่จะเป็นกุญแจสำคัญในเรื่องนี้ อย่างแรกเลยคือ Statement ย้อนหลัง หก เดือน ที่จะโชว์ให้เห็นเลยว่าสถานการณ์การเงินของเราอะแข็งแรงแค่ไหน และอย่างที่ สอง ก็คือหลักฐานการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนั่นเองครับ เอกสารตัวนี้แหละที่จะเป็นเครื่องยืนยันความน่าเชื่อถือและรายได้ของเราในสายตาของทางการ
เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ เลยนะครับ สมมุติว่าเราอยากจ้างคน สิบ คน ให้ค่าจ้างคนละหมื่นบาท นั่นแปลว่าในแต่ละเดือน เรามีภาระค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าจ้างเนี่ยหนึ่งแสนบาทถ้วนๆ ดังนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้เจ้าหน้าที่ ในบัญชีของเราก็ควรจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออก หรือมีเงินคงเหลือเนี่ยอย่างน้อยๆ ก็สัก สองถึงสาม เท่าของค่าใช้จ่าย หรือประมาณ สองถึงสามแสนบาทต่อเดือน เพื่อโชว์ให้เห็นว่าเรามีสภาพคล่องทางการเงินที่แข็งแรงพอจริงๆครับ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ที่จะมาตอบคำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้มากๆว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยในฐานะบุคคลธรรมดา เราจะจ้างคนได้สูงสุดกี่คนกันแน่ และเมื่อไหร่ที่เราควรจะต้องเริ่มวางแผนก้าวต่อไปครับ
ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้ให้เห็นภาพชัดๆนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาเนี่ยเพดานที่แนะนำแบบ safe safe เลยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า คน แล้วการตรวจสอบสถานะการเงินส่วนตัวก็จะเข้มข้นมาก แต่พอเป็นนิติบุคคลปุ๊บ เพดานจำกัดแทบจะไม่มีเลย แล้วการอนุมัติสำหรับจำนวนเยอะๆ ก็จะง่ายกว่ามากด้วย ดังนั้นนี่อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกธุรกิจที่กำลังโตว่า ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะต้องขยับขยายไปอีกขั้น
เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดที่อยากจะสรุปให้จำไว้เลยก็คือ ในทางกฎหมายอาจจะไม่ได้มีเพดานกำหนดไว้เป๊ะๆหรอกครับ แต่เพดานที่แท้จริงในทางปฏิบัติ มันถูกกำหนดด้วย สอง อย่างเท่านั้น คือ หนึ่ง. เงินในบัญชี และ สอง. ขนาดของกิจการของเราเองล้วนๆเลย สุดท้ายแล้วคำถามที่เราต้องกลับไปถามตัวเองก็คือ วันนี้บัญชีธนาคารของเรา มันส่งเสียงได้ดังพอที่จะบอกกับเจ้าหน้าที่ได้หรือยัง ว่าเราพร้อมและมีความสามารถที่จะดูแลพนักงานที่เราต้องการได้อย่างแท้จริง หรือไม่ครับ